โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอนะคะ ช่วงนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข้าวนั่นเอง ท่านผู้ชมอยู่ในกลุ่มของคนที่หมอสั่งว่าลดแป้ง ลดน้ำตาลหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าหลายคนที่เข้าใจว่าลดแป้ง หมายความว่าลดข้าว แต่ความเป็นจริงแล้ว ข้าวนั้นมันมีเทคนิคในการทานให้ดีต่อสุขภาพ วันนี้เราจะมาคุยกันกับท่านอาจารย์พิเศษจากหน่วยอายุรศาสตร์หัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ดูสิคะยังดูแข็งแรงไม่เหมือนอาจารย์เกษียณเลยนะอาจารย์ยังมาทำงานอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะคะอาจารย์อาจารย์เป็นหมอหัวใจ
ครับ ครับ
ทำไมมาสนใจเรื่องข้าวได้ล่ะคะอาจารย์คะ
ได้ข่าวนะครับว่าคนไทยเรากินข้าวน้อยลง ซึ่งทั้งที่ข้าวก็เป็นอาหารหลัก เป็นชีวิตของคนไทยมาเป็นพันๆปี
จริง ค่ะ
ทุกคนทุกแห่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเรามาดูสถิติว่าทำไมคนไทยถึงกินข้าวน้อยลง คนไทยปี สองห้าหกสอง กินข้าวประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลต่อคนต่อปีพอปีถัดมาเหลือ
ค่ะต่อปี
แปดสิบสาม หายไป สิบเจ็ด โล
สิบเจ็ดโล
ครับ แล้วพอปี
อ๋อ
ปีนี้เองต้นปี
ค่ะ
นะครับ เหลือ เจ็ดสิบสอง แล้ว
เขาบอกเหตุผลไหมว่าที่ลดลงไปเพราะอะไร
ครับ ความสะดวกสบายนะครับ กินขนมปังกินอะไรง่าย
เออ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือประเด็นสุดท้ายที่วันนี้เราจะคุยกัน
ค่ะ
ว่าคนเข้าใจว่ากินข้าวแล้วอ้วน ตรงนั้นเป็นอันหนึ่งซึ่งทำให้คนกินข้าวน้อยลง
อืม เอาอาจารย์อาจารย์หมอทั้งหลายก็บอกเองเนี่ยลดแป้งลดน้ำตาลก็คือลดข้าวลงมาเหลือหนึ่งทัพพีครึ่งทัพพีมันไม่เกี่ยวข้องกันหรอคะอาจารย์
ครับ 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 เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลครับว่า
อ่าค่ะ
ทำไมเราถึงบอกว่าคนไทยกินข้าวแล้วอ้วน อันนี้จริงหรือเปล่า ที่ผ่านมาคนไทยกินข้าวน้อยลงน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตรงนี้มาตลอดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรากินข้าวน้อยลง
ค่ะ
ถ้าข้าวทำให้อ้วน เราควรจะอ้วนน้อยลงใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกใช่ค่ะแล้วก็จะป่วยน้อยลง
ถูกไหมฮะครับ ใช่ แต่ดูการศึกษาที่ผ่านมานะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
บอกว่าสถิติเนี่ยคนไทยเป็นโรคอ้วน สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี
อืม
หกสาม
ค่ะ
ในปี หกสี่ สี่สิบหกจุดสอง
เอาเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ทั้งๆที่คนกินข้าวน้อยลง
ในปีหกห้า ใช่ครับ เนี่ย สี่สิบหกจุดหก
เอาเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นไปอีกครับ
เขาไปกินอย่างอื่นหรือเปล่า
ใช่ไงครับ <laughs> ด้วยครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโทษนะว่ากินข้าวแล้วอ้วน
อ๋อ เออ
ข้อมูลที่เมืองจีนมีการศึกษาตั้งหลายอัน โดยเฉพาะในผู้สูงอายุก็มีที่ระหว่างกินข้าวกับข้าวสาลี
ค่ะ
กินข้าวอ้วนน้อยกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วน้อย
กินข้าวอ้วนน้อยกว่าข้าวสาลี
น้อยกว่าข้าวสาลี เพราะนั้นวิธีกินข้าวเนี่ยเป็นตัวสำคัญกว่าตัวข้าวที่เรากิน
อืม ต่อให้กินข้าวขาวแล้วมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานถ้ากินถูก
กินถูก ใช่ คุณก็ไม่เป็นเบาหวานได้
ก็ไม่เป็น อ๋ออ๋อมันอยู่ที่วิธีการกินข้าวไม่ใช่ประเภทของข้าว
ใช่ ประเภทของข้าวมีส่วนเช่นข้าวกล้องเพื่อลดโอกาสที่เราจะเป็นอ้วนนะรอบเอวที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
มีส่วน ค่ะ ค่ะ หมายความว่าถ้าคน
เพราะนั้น กินข้าว
ที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเหมือน ๆ กัน
อ่า
ถ้าเลือกกินข้าวกินข้าวกล้องดีกว่ากินข้าวขาว
กินข้าวกล้อง ดีกว่ากินข้าวขาว
แต่ถ้าคนออกกำลังกายกินข้าวขาวก็ไม่มีปัญหาว่าทำให้อ้วน
จะลดโอกาส อ่า ใช่ถ้าเกิดกินแล้วใช้หมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยเรื่องอาหารผมไม่ค่อยห้ามหรอกเพราะรู้ว่าอาหารแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไปห้ามเขากินเหมือนไปห้ามของชอบเขา
ๆ มันทุกข์ทรมานนะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคุณกินได้ทุกอย่างที่มนุษย์เขากินกัน
อา ๆ ค่ะๆๆ
นะครับขออย่างเดียว
ค่ะ
กินแล้วใช้ให้หมดอีกอันหนึ่งที่กลัวก็คือกินแล้วน้ำตาลในเลือดสูงหลังกินข้าว
อา ค่ะ
เพราะนั้นเราอยู่ที่ว่าเรากินข้าวกับอะไร ใช่ไหมครับถ้าเรากินข้าวกับของหวาน
กินอา ๆค่ะ
นะที่หวานอยู่แล้วเนี่ย
อา ค่ะเช่นกินข้าวเหนียวมะม่วง
มันก็
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ อย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นงดของหวานทานผักใบเขียว
<chuckles> เออค่ะ เออ เออ
มือหนึ่งขอผักใบเขียวสักสองฝ่ามือ แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวสักสิบห้าครั้งยี่สิบครั้ง
ค่ะ
แล้วก็เดินหลังอาหาร
เดี๋ยวนะ เคี้ยวมันนาน มันเกี่ยวเหรอคะอาจารย์เคี้ยว
เกี่ยว
สิบห้า ครั้งเนี่ย
คุณเคี้ยวสองครั้งกลืนเนี่ยน้ำตาลพุ่งเลย
อ๋อ เหรอคะ?
น้ำตาลขึ้นสูงเร็วใช่คุณเคี้ยวช้าๆกินช้าๆคุณกินน้อยลงด้วยน้ำตาลก็สูงขึ้นช้าลงด้วยงดของหวานทานผักใบเขียวเคี้ยวจนเพลินเดินหลังอาหาร
อา เคี้ยวจนมันค่อย ๆ เคี้ยว แล้วก็เดินหลังอาหาร
อ่าเดินหลังอาหารสี่อัน
อันนี้คือทานข้าวได้ทุกประเภท
ก็ฮะถ้าถ้ากินได้ทุกประเภทเลย
อา
แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าจะเพิ่มน้ำตาลในเลือดเปล่าก็เจาะดู
ก็ไปตรวจเจาะ เจาะเลือดด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการตรวจอา
เจาะเองได้เองเลยตอนนี้ดูได้แล้วใช่ครับ
ๆค่ะ อันนั้นคือวิธีที่ หนึ่ง คือเทคนิคในการทาน
ใช่ อ่า
มีเทคนิคอื่นไหมคะในการทานข้าว?
มีครับบางคนกินคิดว่ากิน ข้าวเนี่ยบางคนบอกงดข้าวแล้วงดน้ำหนักลงใช่ไหมครับมันไม่ได้อยู่ที่ข้าวอย่างเดียวเพราะถ้าเราลดข้าวอย่างเดียวไปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลน้ำหนักก็ไม่ขึ้น
ค่ะ อา ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นมันมีอาหารแบบหนึ่งเรียกว่า low carbohydrate ใช่ไหมครับ
ค่ะเขาเรียกอะไร Low Carb
ที่ low carb
Low Carb อาๆค่ะ
อย่างนั้นนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนั้นก็จะลดข้าวเหลือ
ๆ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยขวามือนี่ก็จะเป็นอาหารทั่วไปที่เรากิน
อาหารลดความอ้วน
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไขมัน
ผัก อ๋อ ไขมัน
แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรตีน
อาค่ะ
ถ้าเรากินอาหารแบบคีโต
Keto ค่ะ
นะครับก็คือลดคาร์โบไฮเดรตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มไขมันเป็น
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า แล้วโปรตีนเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อา
ซึ่งอันเนี้ยลดน้ำหนักได้เร็วที่สุด
เคยได้ยินมาว่าการกิน Keto มันมีผลข้างเคียงอยู่เยอะ
ใช่ครับ คือถ้าเป็นกินชั่วคราวผมเรียกอาหารเฉพาะกิจ
ค่ะ อา ๆค่ะ
อ่าสองสาม สองสามเดือนเนี่ยลดน้ำหนักได้เร็วมากแต่หลังจากนั้นมันก็ขึ้นไปตรงนี้
อา อ๋อ มันโยโย่กลับมาเหรอคะอาจารย์
ใช่มันโยโย่กลับมาเพราะนั้นวิธีกินคีโตที่เขาแนะนำนะในวารสารการแพทย์หรือในทางยุโรปเขาแนะนำเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีเจ็ดขั้นตอนนะครับซึ่งตรงนี้ครับไม่ใช่อยากกินก็กินไปอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องร่วมกับการที่เราจำกัดแคลอรี่ด้วยให้เหลือ
โอ้เหรอคะ? ค่ะ
หกร้อยถึงแปดร้อยเนี่ยแต่ละขั้นตอนมันมีบอกเลย
อ๋อ Keto ต้องกินไม่เกินแปดร้อย
ต้องลดลด
แคลอรีเหรอคะอาจารย์?
เพื่อลดน้ำหนักมันลดได้เร็วมากภายในเดือนเดียว
โอ้ ยังได้เคยได้ยินว่า กินกันไปเลยขาหมู
อ่า
อะไรมัน ๆ กินไปเลย อย่างเงี้ย
ครับ
มัน มันคงโอเวอร์
ใช่ปัญหาคือว่าถ้ามันเกินนะ
อา
มันเกิน เจ็ดแปดร้อยแคลอรี่เราก็ต้องเสียเวลาเผาผลาญมันอีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินมันก็ต้องมีคนมีนักโภชนาการนักกำหนดอาหารมาช่วยบอกว่าควรจะกินยังไง มันมีขั้นตอนซึ่งตรงนี้เป็นทางอาหารทางการแพทย์
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะจริงๆคีโตเนี่ยเดิมมันใช้รักษาคนคนไข้ที่เป็นลมชักและรักษาไม่หาย
อ๋อเหรอคะ
ทางการแพทย์ และต่อมาก็เจอว่าพวกนี้ผอมลง
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยเอามาใช้ตรงนี้ พอกินระยะยาวเนี่ยข้อมูลการศึกษาเนี่ยบอกว่าเนี่ย
ค่ะ กินคีโต
กินคีโตนี่สีน้ำเงินนะครับลดเร็วมากเลยเร็วที่สุดเลยนะครับแต่พอตามไปเรื่อยๆนะครับสีน้ำเงิน
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะมันเป็น low carb ถูกไหมอาจารย์คีโตมันคือ
เนี่ย ใช่ low carb มันจะค่อยๆขึ้นเนี่ย
low carb
เห็นไหม
อ๋ออุ๊ย
แล้วพอไปเจอกันอันนี้ Mediterranean diet นะครับซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วไปเจอกันที่ สิบเดือนขึ้นไปเท่ากันเลย
อ๋อ มาจุดเดียวเดียวจุดเดียวกันเลยทั้งๆที่เมดิเตอร์เรเนียนค่อยๆลงแต่มันจะมาเจอกันตอนที่ครบสิบเดือนพอดี
ไม่ต่างกันเลยนะครับ ค่อยๆลง เจอกันตอนที่ครบสิบเดือน
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นไม่ต่างกันเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินคีโตนานๆถ้าจะลด
แล้วแล้วผลกระทบระหว่างเมดิเตอร์เรเนียนกับคีโตมันต่างกันไหมคะระยะยาว
อันที่หนึ่งคีโตยังไม่มีการศึกษาระยะยาวมีการศึกษาที่รายงานเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่
ค่ะ
การประชุมของหมอหัวใจ
ค่ะ
นะที่อเมริกา
ค่ะ
เขาบอกคนที่กินคีโตประมาณสามร้อยกว่าคน นะครับเทียบกับพันกว่าคนที่กินเนี่ยตามเขาไปประมาณสิบปีมันเพิ่มโอกาสโรคหัวใจหลอดเลือด
ค่ะ อา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังบอกไม่ได้ชัดเนื่องจากว่ามันเป็นบางคนก็กินบ้างหยุดบ้างใช่ไหมครับมันไม่ได้กินตลอด
อ้าว อ๋อแต่มีความเสี่ยง
มันโอกาสเสี่ยงมี
เป็นหัวใจหลอดเลือดเหรอคะ
ใช่เพราะว่ากินมีแต่ไขมันอีกอันหนึ่งคือมันตกตะกอนเป็นนิ่วในไต
ไขมัน
ให้คีโต
อาเคยได้ยินเหมือนกันว่าจะมีนิ่วในไตอา
นะครับ แล้วก็ในแง่ของตับตับอ่อนพวกนี้ก็เราระวังอาจเกิดการอักเสบได้
ค่ะ เพราะมันย่อยไขมันหนัก
ฮะแล้วก็มันก็ถูกแคลเซียมถูกดึงออกจากกระดูกเนื่องจากคีโตนเป็นกรด
เออ
แล้วมันเลยดึงแคลเซียมจากกระดูกเพราะระยะยาวเนี่ยเราไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามันส่งผลเสียเปล่า
ค่ะ
แต่เมดิเตอร์เรเนียนมีข้อมูลเป็นสิบปีนะครับ
ว่ามันมีแต่ประโยชน์
ใช่
แหมเวลาจำกัดจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวค้างกันไว้นะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะเราจะกลับมาคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์กันต่อนะคะขอบพระคุณสำหรับสัปดาห์นี้เอาพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงอาหารดีมีสุขภาพไปดูว่าเป็นอาหารเมนูที่ท่านอาจารย์สมเกียรติแนะนำด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับครับ
ใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา